AJ Solar Cell สวัสดีครับ วันนี้พามาดูพัดลม LAMTAN โซล่าเซลล์ สิบสี่ นิ้วนะครับ แบบตั้งพื้นนะ ที่จะพามาดูก็คือพามาดูวิธีการ ทำพัดลมให้เป็น power bank เพื่อที่จะใช้ในการชาร์จมือถือนะครับ มาดูโหมดใช้งานโหมดนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลย ถ้าจะเอาไว้ใช้ชาร์จมือถือนะครับ เราควรที่จะชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์ เข้าไป เก็บไว้ในแบตเตอรี่ให้เต็มซะก่อนนะครับ เพราะว่าการที่จะใช้โหมดเนี้ย มันจะไม่สามารถใช้ร่วมกับ ชาร์จไฟไปด้วยชาร์จมือถือไปด้วยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องชาร์จไฟให้เต็มก่อน นะครับ สมมุติสมมุติว่า แบตเต็มนะครับสมมุติว่าแบตเต็มนะครับ ปึ๊บเราจะต้องถอดสายชาร์จจากแผงโซลาร์เซลล์นี้ออก นะครับ แล้วก็ไม่ไม่เปิดพัดลมอะไรด้วยนะครับ เราจะชาร์จมือถือก็ชาร์จมือถืออย่างเดียว แล้วก็นำสาย ยู เอส บี ของมือถือ มาต่อ เข้าที่ช่อง ยู เอส บี ด้านหลังนะครับ ปลายอีกด้านหนึ่ง ของสายชาร์จมือถือ ก็ต่อเข้ากับมือถือนะครับอ่าโทษที มือถือที่ใช้ถ่ายก็อันเดียวกันนี่แหละใช้ชาร์จ อ่ะพอผมต่อเข้ากับมือถือ มันจะไม่ปรากฏอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนชาร์จไฟไม่เข้านะครับชาร์จไฟไม่เข้า วิธีการที่จะทำให้มันชาร์จเข้าก็คือโดยการกดปุ่ม on off ค้างไว้สักสามวิแล้วสังเกตหน้าจอนะครับ สังเกตหน้าจอ อ่าพอมันติดหนึ่งครั้งแล้วก็หน้าจอขึ้นแบบวิ่งสลับฟันปลาอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดการชาร์จมือถือ จากนั้นเราก็ปล่อยเลย เพื่อที่จะชาร์จมือถือของเราไปเรื่อยๆนะครับแต่ชาร์จไปสักระยะหนึ่ง หน้าจอของพัดลมเนี่ยมันจะดับไป แต่มันยังชาร์จอยู่นะครับมันยังชาร์จอยู่มันยังอยู่ในโหมดนี้ว่างั้นเถอะ ต่อให้เราถอดสายถอดอะไร นะครับถอดสายชาร์จมือถือเนี่ยออก แล้วกลับมาต่อใหม่มันก็ยังอยู่ในโหมดนี้นะครับ เราจะเปิดพัดลมไม่ได้นะครับเราจะเปิดพัดลมไม่ได้ทีเนี้ย พอเราชาร์จมือถือเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องทำการเปลี่ยนโหมดนะครับ ทำการเปลี่ยนโหมดจากโหมดการชาร์จให้กลับไปเป็นโหมดพัดลมเหมือนเดิม ก็ทำลักษณะเหมือนเดิมโดยการกดปุ่ม on off เนี่ย ค้างไว้นะครับ อ่าเนี่ยครับอ่าตอนนี้จอมันดับ ใช่ไหมครับแต่มันยังชาร์จอยู่นะ ยังชาร์จมือถือสมมุติว่าผมถอดสาย ถอดสายมือถือออก นะครับทำการต่อใหม่ กับมือถือ มันก็ยังอยู่ในโหมดของการชาร์จมือถืออยู่ นะครับจะเปิดพัดลมไม่ได้ อ่าทีนี้ พอเราจะเปิดพัดลมทีนี้ครับสมมุติว่าหยุดละเลิกเลิกชาร์จมือถือละ เราจะเปิดพัดลม เรามากดดู ดูปุ่ม on off หนึ่งครั้งสังเกตมันจะยังอยู่ในโหมด การชาร์จมือถืออยู่นะครับเราจะต้องกดปุ่ม on off ค้างไว้ จนกว่าหน้าจอจะดับก่อนนะครับ หน้าจอดับแล้วก็ปล่อยมือจากนั้นก็เปิดโหมดพัดลมตามปกติ แบบนี้นะครับอ่าก็คือเรียกว่ากลับมาสู่โหมดใช้งานตามปกติเหมือนเดิม นะครับ โอเคสำหรับการใช้งานในด้านการชาร์จมือถือ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ครับผม โอเคครับผม AJ Solar Cell สวัสดีครับ